ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะ มาสร้าง menu นะครับให้กับ บล็อกของเรานะครับ ซึ่ง ผมจะเข้าสู่บล็อกนะครับที่จะทำการแทรก menu นะครับ ในที่นี้ผมใช้ บล็อกที่ชื่อว่า solo262 นะครับ .blogspot.com นะครับ จากนั้นครับกด enter นะครับเพื่อเข้าสู่บล็อกนะครับสำหรับทำการแก้ไขนะครับ ซึ่ง อันดับแรกนะครับเราก็ต้องเข้าสู่นะครับ หน้าแก้ไขนะครับของบล็อกนะครับ ซึ่งในที่นี้ ผมก็ไปที่โปรไฟล์นะครับ จากนั้นก็ล็อกอินนะครับเข้าชื่ออีเมลนะครับ ที่เราใช้สมัครนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปในส่วนของหน้า menu หลักนะครับ ซึ่งอยู่มุมซ้ายมือนะครับ วิธีการสร้าง menu นะครับให้กับบล็อกของเราเพื่อให้แลดูสวยงามนั้น นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องไปสร้างนะครับ ส่วนที่1นะครับไปสร้างหน้าเว็บนะครับว่าเราต้องการให้ เมนูของเรานั้นนะมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกคลิกไปที่คำว่าหน้าเว็บนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปในส่วนของเมนูหลักนะครับ ไปคลิกคำว่าหน้าเว็บใหม่นะครับ หรือจะคลิกนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ สร้างหน้าเว็บใหม่นะครับ ในที่นี้ผมคลิกตรงมุมซ้ายนะครับ สร้างหน้าเว็บใหม่ ในที่นี้อันดับแรกนะครับ เราต้องการให้หน้าเว็บของเราชื่อว่าอะไร สมมติ ผมต้องการให้เป็นในเรื่องของนะครับ เมนูที่ 1 ชื่อว่า กำเนิดอาเซียน นะครับกำเนิดอาเซียนนะครับ แล้วก็ เอาเรื่องของประวัติของอาเซียนนะครับ เอามาใส่ในส่วนของเนื้อหานะครับ จากนั้นก็ทำการเผยแพร่นะครับ ยืนยันนะครับ แล้วก็เมนูที่2นะครับ ผมต้องการ นะครับ ไปที่หน้าเว็บนะครับ คลิกหน้าเว็บใหม่นะครับ ผมต้องการวัตถุประสงค์นะครับของการก่อตั้งกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ ก็วางตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลนะครับ แล้วก็ทำการเผยแพร่นะครับ ยืนยันนะครับ แล้วก็เมนูที่3นะครับ ผมก็ไปที่เมนูหลักนะครับ เมนูที่3นะครับ เราก็คลิกไปที่หน้าเว็บใหม่นะครับ จากนั้น ผมจะเอาคำว่า นะครับ หน้าเมนูที่3นะครับ วิสัยทัศน์ผมก็พิมพ์ตรงนี้ครับ วิสัยทัศน์ นะครับ เสร็จแล้วก็ นะครับ วางในเนื้อหาวิสัยทัศน์นะครับ แล้วก็เผยแพร่นะครับ จากนั้นนะครับเมนูที่4นะครับผมจะสร้างนะครับเมนูที่4นะครับ ก็ไปตรงที่เมนูหลักนะครับไปหน้าเว็บใหม่นะครับ แล้วก็ ใส่ข้อมูลนะครับ ปฏิญญาอาเซียน นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปนะในที่นี้ผมจะสร้างสัก4เมนูนะครับนะ จากนั้นผมก็ จัดหน้าเสร็จสรรพก็เผยแพร่นะครับ ดังนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับในหน้า นะครับในหน้าของ เว็บนะครับในหน้าเว็บนี้นะครับในหน้าเว็บเนี่ยผมก็จะมีข้อมูลนะครับอยู่ทั้งหมด4ข้อมูลด้วยกันนะครับซึ่งชื่อข้อมูลที่ปรากฏอยู่ตรงนี้จะเป็นชื่อของเมนูนะครับที่เรากำลังจะสร้างนั่นเองอันนี้ก็เปรียบเสมือนกับหน้าลิงก์นะครับของเอกสารข้อมูลต่างๆนะครับหลังจากที่เราสร้างเมนูเสร็จเราคลิกลิงก์ก็จะมาสู่หน้าตรงนี้นะครับเพื่อแสดงเนื้อหาของมันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ไปในส่วนของหน้าเมนูหลัก นะครับหลังจากที่สร้างหน้าเว็บเสร็จนะครับเราก็เลื่อน scroll bar ตรงนี้มาในส่วนของ การออกแบบนะครับไปในส่วนของการออกแบบนะครับหลังจากที่สร้างหน้าเว็บเสร็จก็ไปที่การออกแบบนะครับ คลิกที่การออกแบบนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับในส่วนของ หน้านะครับการออกแบบเว็บนะครับมันก็จะมีในส่วนของ นะครับ Gadget นะครับมีในส่วนของ Gadget ในส่วนนี้นะครับซึ่ง เราต้องการ Gadget อันนี้มันเป็นส่วน slide bar นะครับอยู่ในมุมขวามือนะครับนะ ก็เราก็ไปเพิ่ม Gadget นะครับ เราเพิ่ม Gadget นะครับ แล้วก็ไปหาคำว่า นะครับหาคำว่า หน้าเว็บนะครับแล้วก็ไปคลิกตรงหน้าเว็บนะครับคลิกเครื่องหมายบวกหรือจะคลิกตรงคำว่าหน้าเว็บก็ได้นะครับ คลิกหน้าเว็บนะครับจากนั้นสังเกตเห็นว่าในหน้าเว็บของเราเนี่ยมันก็จะปรากฏ นะครับในส่วนของ สิ่งที่เราสร้างเอาไว้นะครับ ในหน้าเว็บของเราเมื่อกี้นะครับสร้างเอาไว้หน้าเว็บนะครับทั้งปฏิญญาอาเซียนทั้งวิสัยทัศน์ทั้งวัตถุประสงค์ทั้งกำเนิดอาเซียนนะครับซึ่งในส่วนนี้เราต้องการให้ นะครับอันไหนขึ้นก่อนเราก็สามารถที่จะเคลื่อนตรงนี้ได้นะครับหรือ นะครับหรือเราต้องการให้อันไหนขึ้นก่อนเราก็สามารถคลิกตรงนี้นะครับสมมติในส่วนนี้ผมต้องการกำเนิดอาเซียนก่อนผมคลิกกำเนิดอาเซียน มีวัตถุประสงค์นะครับมีวิสัยทัศน์สังเกตนะครับแล้วก็มีปฏิญญาอาเซียนอย่างนี้เป็นต้น ในที่นี้ผมได้อยู่ทั้งหมด4เมนูนะครับพอเราสร้างเมนูตรงนี้เสร็จ นะครับ เราก็กดบันทึก ทีนี้ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการสร้าง menu เพิ่ม เราก็ไปตรงที่หน้าเว็บนะครับ แล้วก็สร้าง menu เพิ่มขึ้นมา แล้วพอเรามาในส่วนของ นะครับหน้า menu ในส่วนนี้มันก็จะเกิดช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ เพื่อให้มันไปแสดงผลในหน้าเว็บ ในที่นี้ผมเอาอยู่ทั้งหมด 4 menu นะครับ รวมทั้งหน้าแรกก็เป็น 5 menu ทำการกดบันทึกนะครับ ตัวกดบันทึกนะครับ จะอยู่มุมด้านล่างนะครับ มุมด้านล่างนะครับ อย่านะครับ อยู่มุมด้านล่างนะครับ ซ้ายมือนะครับ มุมด้านล่างซ้ายมือนะครับ เป็นตัวกดบันทึกนั่นเองนะครับ
Is for you, for you. Every little piece of myself is for you.
นะครับ ตรงนี้นะครับ
Every little piece of myself
บันทึกนะครับ กดบันทึกนะครับพอทำการกดบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ
is for you.
เราก็มาในส่วนของ menu หลักแล้วมาดูการแสดงผลนะครับ ไปดูที่บล็อกนะครับ ไปที่ menu หลักนะครับ เลื่อน scroll นะครับ เมาส์ลงมาที่ดูบล็อกนะครับ คลิกดูบล็อกครับ สังเกตเห็นว่า ตรงมุมตรงนี้นะครับ ขวามือของเราก็จะเกิด menu นะครับ เกิด menu ขึ้น ถ้าเราคลิกนะครับ ในส่วน นะครับ หน้า menu มันก็จะปรากฏนะครับ ออกมาให้เราเห็นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คลิกวัตถุประสงค์การก่อตั้งอาเซียนก็จะมีวัตถุประสงค์ออกมา คลิกวิสัยทัศน์ก็จะมีวิสัยทัศน์ออกมา คลิกปฏิญญาอาเซียนก็มีปฏิญญาอาเซียนเกิดขึ้น ครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นการสร้าง menu ให้กับหน้าบล็อกของเรานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบนะครับ ในเรื่องของการสร้าง menu นะครับ ในเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ครับ สวัสดีครับผม